คลิปนี้นะครับ มีน้อง FC คนหนึ่งคอมเมนต์แนะนำมา ว่าอยากให้ลองทำคลิปจัดอันดับ เกี่ยวกับหนังผีไทยและหนังผีต่างประเทศ เอาแบบที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาล ประจวบเหมาะกับที่ผมและทีมงาน ก็ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินยังไงพอดี ก็เลยถือโอกาสนี้ทำคลิปพิเศษให้ ก็ต้องขอบคุณน้องรีเบคก้าเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นสุดยอดหนังผีที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาล เฉพาะในความเห็นของผมเท่านั้น หากพี่น้องมีเรื่องอื่นเสนอ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ อาจจะรวมไว้ในคลิปต่อๆไป แต่คลิปนี้ก็เอาเฉพาะหนังผีก่อนนะครับ ซอมบี้หรือแม่มดสัตว์ประหลาดอะไรก็เอาไว้คลิปอื่น เนื้อหามีการสปอยอยู่บ้าง แต่ก็จะพยายามเลี่ยงการสปอยในส่วนที่สำคัญ เปนชู้กับผี ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2549 สร้างโดยค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่างไฟสตาร์และมีคุณวิสิตศาสนเที่ยง เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานหนังสือของครูเหมเวชกร เปนชู้กับผีจะเป็นเรื่องราวเมื่อ100 กว่าปีก่อน เกี่ยวกับนวลจันทร์หญิงท้องแก่ที่เดินทางมาจากชลบุรี เพื่อตามหาคนรักของเธอที่พระนคร แต่นวลจันทร์ก็เกิดปวดท้องหนักเหมือนจะคลอดลูก จึงได้ขอเข้าพักที่คฤหาสน์หลังเก่าแห่งหนึ่ง ที่มีเจ้าของเป็นแม่ม่ายที่ชื่อว่าคุณรันจวน ที่นี่มีคุณสมจิตเป็นแม่บ้านใหญ่ มีนิสัยเจ้าระเบียบมาก จึงคอยจะดุด่าต่อว่า แก่นวลจันทร์ผู้เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่เสมอ แต่ก็ยังมีช้อย สาวรับใช้ของบ้านที่จะคอยให้กำลังใจเธอทำให้ทั้งสองจึงสนิทกัน อย่างไรก็ตาม ที่นี่ยังมียายเอิบ หญิงแก่ที่อยู่รับใช้คนที่นี่มาอย่างยาวนาน ผู้ที่ทำตัวลับๆล่อๆอยู่เสมอ ตลอดเวลาที่นวลจันทร์อยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ เธอก็รู้สึกได้ว่าที่นี่มีเรื่องลึกลับน่ากลัว และอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด บ้านหลังนี้ไม่เพียงแต่ซ่อนผีเอาไว้ แต่ยังรวมไปถึงความลับอันดำมืดอีกด้วย นี่คือหนึ่งในหนังที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลที่จะทำให้คุณขวัญผวา และตกตะลึงกับเนื้อหาที่เหนือความคาดหมาย The Eye คนเห็นผี เป็นหนังสยองขวัญสัญชาติเอเชีย ที่ออกฉายเมื่อปีค.ศ. 2002 แต่ก็ถือว่าเป็นหนังไทยด้วย เพราะเป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยกับฮ่องกง มีนักแสดงจากทั้งสองชาติ และใช้โลเคชั่นจากทั้งสองประเทศ กำกับโดยสองพี่น้องฝาแฝดชาวฮ่องกง อย่างออกไซแปงและแดนนี่แปง ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในหนังน่ากลัวที่หลายต่อหลายคนจำฝังใจ มีฉากทรมานจิตใจมากมายในเรื่องนี้ ตัวหนังนั้นเป็นเรื่องเล่าของหว่องกามาน หญิงสาวนักไวโอลินที่ตาบอดมาตั้งแต่เด็ก จนเมื่อเธอได้รับบริจาคดวงตาเพื่อให้สามารถมองเห็นได้แบบคนปกติ การผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีในที่สุดหญิงสาวก็เริ่มพอจะมองเห็น แม้ในระยะแรกจะยังคงมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดนัก แต่การมองเห็นในครั้งนี้กลับไม่ได้มีเพียงแต่ผู้คนที่เธอมองเห็นได้ แต่เธอยังสามารถมองเห็นวิญญาณของคนตายได้อีกด้วย แม้ว่าเธอเองจะไม่อยากมองเห็นก็ตาม จนสุดท้ายเธอจึงต้องตามหาเจ้าของดวงตาที่เธอได้รับบริจาคมา ซึ่งก็ต้องเดินทางมาหาคำตอบบินมาไกลกันถึงประเทศไทย ซึ่งที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวทั้งหมด ภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณเป็นอีกหนึ่งในหนังผีไทยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจารณ์หรือเรื่องของรายได้ก็ตาม อีกทั้งยังขายลิขสิทธิ์ให้กับต่างประเทศได้อีกมากมาย กระแสตอบรับดีมากจนอเมริกาได้ซื้อไปรีเมคในชื่อชัตเตอร์เช่นเดียวกัน แต่มีชื่อไทยว่าแรงอาฆาตภาพวิญญาณสยอง เรื่องนี้จะเล่าเหตุการณ์สำคัญหลังจากวันที่ทัน ช่างภาพหนุ่มและเจนผู้เป็นแฟนสาวได้ขับรถชนนักศึกษาผู้หญิง แล้วก็หนีไปจากที่เกิดเหตุ ความรู้สึกผิดตามหลอกหลอนพวกเขา รวมไปถึงบางอย่างที่ติดตามมาด้วย ท่านเริ่มเห็นอะไรแปลกๆจากภาพมุมกล้อง ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าลึกลับ หรือพลังงานบางอย่าง ที่มักจะปรากฏอยู่ในรูปถ่ายของเขาอยู่เสมอ ชายหญิงจึงได้พยายามสืบหาสาเหตุว่าเรื่องแปลกๆที่พวกเขาได้พบเจอ แท้จริงแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ ก่อนที่ความจริงจะค่อยๆกระจ่างขึ้น ชนิดที่ว่าพวกเขาเองก็ไม่กล้าที่จะนึกถึงสาเหตุของมัน มาถึงอีกหนึ่งเรื่องของหนังผีที่ครองใจผู้ชมทั้งประเทศ จนกวาดรายได้ไปมากกว่า 100 ล้านบาท หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าลัดดาแลนด์ ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2554 สร้างโดยค่ายหนังคุณภาพที่ในตอนนั้นใช้ชื่อว่า GTH กล่าวถึงชายวัยกลางคนที่มีชื่อว่าที เขาได้พาภรรยาและลูกๆย้ายมาอยู่กันที่เชียงใหม่ โดยได้ซื้อหมู่บ้านจัดสรรหลังหนึ่ง เพื่อใช้เป็นบ้านแสนสุขของพวกเขา ทีคาดว่าชีวิตดีๆจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพราะได้มีหญิงสาวชาวพม่าได้ถูกฆาตกรรมอำพรางศพ ทิ้งศพไว้ในตู้เย็นของบ้านฝรั่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง จนทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเกิดความหวาดกลัว จนต้องทยอยย้ายหนีกันไปหมด มีเพียงบ้านของทีเท่านั้นที่ไม่ได้ย้ายหนีออกไป เนื่องจากว่าตอนนั้นเขาเองได้ตกงานอย่างกระทันหัน และไม่มีเงินมากพอที่จะย้ายไปไหนได้ รวมไปถึงที่ข้างบ้านของเขาเองก็ยังมีเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นซ้ำซ้อน เขาและครอบครัวจึงต้องทนอยู่ในหมู่บ้านผีสิงนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ สี่แพร่งเป็นภาพยนตร์ชุดผีโปรเจกต์ใหญ่ที่มาจากค่าย GTH โดยเนื้อหาของหนังนี้จะแบ่งเป็นตอนสั้นๆ 4 ตอน ซึ่งแต่ละตอนก็จะได้ผู้กำกับมากฝีมือ ถ่ายทอดความน่ากลัวที่แตกต่างกันออกไป แพร่งที่หนึ่งมีชื่อว่าเหงา เป็นเรื่องราวของสาวขี้เหงาที่ชื่อว่าปิ่น เธอได้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้ขาหักออกไปไหนไม่ได้ ทำได้แต่เพียงแค่เก็บตัวอยู่ในห้อง และด้วยความเหงา บวกกับบรรยากาศของเรื่อง ปิ่นจึงได้ส่ง SMS เพื่อคุยกับชายหนุ่มที่เธอไม่รู้จัก สมัยก่อนมือถือยังไม่ไฮเทคเท่าปัจจุบัน ส่ง SMS จีบกันนี่ก็ถือว่าชิคมากแล้วนะครับ โดยที่เธอนั้นเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายที่เธอคุยจีบกันอยู่ด้วย เขาเริ่มมีอะไรแปลกๆและน่ากลัว หนังเรื่องนี้เคยเป็นหนังสั้นมาก่อนนะครับ และทำได้ดีมาก จนได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของหนังน่ากลัวระดับชาติ แพร่งที่สองมีชื่อว่ายันสั่งตาย ถ่ายทอดเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นเกเร ที่พวกเขาได้จับตัวลูกชายของสัปเหร่อไปแกล้ง จนเขานั้นทนไม่ไหว จึงได้ทำพิธีปลุกเสกสร้างยันสั่งตายขึ้นมา ซึ่งหากใครได้สบตากับยันนี้ ก็จะเสียชีวิตลงในทันทีแบบไม่ต้องรอ ทำให้กลุ่มวัยรุ่นต้องพยายามหนีเอาชีวิตรอดจากยันสั่งตายนั้นให้ได้ เรื่องนี้สร้างมาจากการ์ตูนไทย โดยนักเขียนนักวาดที่ป๊อปมากในยุคนั้น อย่างคุณเอกสิทธิ์ไทยรัฐ ซึ่งก็ยังมีผลงานแนวนี้ออกมาอีกหลายเรื่อง แพร่งที่3มีชื่อว่าคนกลาง เรื่องราวของสี่เพื่อนซี้สุดเกรียน ทั้งเอเต๋อเผือกแล้วก็ชิน ที่พวกเขาได้มากางเต็นท์นอนกันในป่า เพื่อที่จะล่องแก่งกันตามประสาหนุ่มโสด จนวันรุ่งขึ้น ที่เรือของพวกเขาได้คว่ำลงขณะล่องแก่ง ทำให้เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ ได้ตกหายลงไปในน้ำ และไม่มีใครช่วยเขากลับขึ้นมาบนฝั่งได้อีกเลย ตกดึกคืนนั้น เอได้กลับมาที่เต็นท์อีกครั้ง ด้วยสภาพร่างกายที่เปียกปอน และความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม ทำให้เพื่อนๆสงสัยว่านี่อาจจะเป็นวิญญาณของเอ ที่ยังไม่รู้ว่าตนเองตายไปแล้ว ซึ่งคืนก่อนที่เรือจะคว่ำ เอก็ได้เคยพูดเล่นๆเอาไว้ ว่าถ้าหากเขาตาย เขาจะมาหลอกคนที่นอนตรงกลางก่อน เพราะเห็นว่าแย่งกันนอนตรงกลางดีนักทำให้ในเวลานี้ เพื่อนๆที่เหลือถึงกับต้องแย่งกันนอนตรงริมของเต็นท์เพราะกลัวว่าผีของเอจะมาหลอก สุดท้ายตอนจบของเรื่องนี้พีคมากๆ ในแบบที่ว่าคาดเดากันไม่ถูกเลยทีเดียว ผสมกับการเล่าเรื่องที่มีมุกตลกแทรกอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ4นักแสดงคู่บุญกับผู้กำกับและนักเขียนบทมือทอง แพร่งที่ 4 มีชื่อตอนว่าเที่ยวบิน 224 โดยเป็นเรื่องราวของพิมพ์แอร์โฮสเตสสาวที่ได้รับคำสั่งพิเศษให้ไปดูแลเจ้าหญิงแขกซุปเปอร์ VIP บนเครื่องบิน flight 224 เที่ยวบินพิเศษที่ถูกเช่าแบบเหมาลำ แต่โชคร้ายที่ตลอดการบินนั้น พิมพ์ถูกเจ้าหญิงกลั่นแกล้งต่างๆนานาด้วยเหตุผลส่วนตัว เพราะเจ้าหญิงนั้นรู้ว่าแอร์สาวได้แอบไปคบกับพระสวามีของตน เรื่องนั้นบานปลายมาก เมื่อเจ้าหญิงได้กินอาหาร แล้วเกิดอาการแพ้กุ้ง จนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตลง บนความสูงระดับหลายพันฟุต และเครื่องบินก็ยังลงจอดไม่ได้ ซึ่งแม้แต่ตอนที่เสียชีวิตไปแล้ว พิมพ์ก็ต้องคอยปรนนิบัติเจ้าหญิงอยู่ ที่ยังคงอาฆาต และยังคงกลั่นแกล้งพิมพ์ไม่หยุด ทีนี้เราจะมากันที่ 5 อันดับของหนังผีต่างชาติที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลบ้าง ผมจะขอเริ่มที่กอนเจียม หรือในชื่อไทยว่าสถานผีดุ ภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติเกาหลี ออกฉายครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2561 ต้องยอมรับนะครับว่าเหมือนเป็นโชคชะตา เพราะว่าส่วนตัวนั้น ผมเพิ่งได้ดูหนังเรื่องนี้ซ้ำอีกรอบ สักประมาณเกือบ1 เดือนก่อน โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมาก และดูอีกครั้งก็ยังไม่เก่า ทุกอย่างยังคงลุ้นและน่ากลัว โรงพยาบาลจิตเวชกอนเจียม เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีอยู่จริง และถูกสำนักข่าว CNN ยกให้เป็นหนึ่งใน7สถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในโลกของเราแล้ว ส่วนเรื่องราวของหนังจะเกี่ยวกับรายการล่าท้าผีของเกาหลี ที่พวกเขาได้เข้าไปในกอนเจียม เพื่อจะพิสูจน์ผีในนั้น และจะเอายอดเรตติ้งของรายการ ซึ่งได้ประกาศรับอาสาสมัคร 4 คน เพื่อร่วมเดินทางไปกับทีมงานอีก 3 คน หากว่าทุกคนทำได้ตามแผน ก็จะได้รับส่วนแบ่งเป็นเงินรางวัลจากโฆษณา โดยในสถานที่ดังกล่าว มีห้องอาถรรพ์ที่ถูกปิดตายอยู่ หากใครได้เข้าไปในห้องนั้นก็จะตาย โดยทางรายการได้บอกเอาไว้ว่า ภารกิจหลักของพวกเขาก็คือการเปิดห้องอาถรรพ์นั้น ซึ่งทางทีมงานได้จัดฉากเอาไว้หลายๆส่วน เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าที่นี่จะมีผีจริง แต่อะไรบางอย่างที่อยู่นอกบท มันก็เริ่มปรากฏขึ้นมาทีละนิด อย่าว่าแต่ผู้ที่เป็นอาสาสมัครที่เริ่มจะขวัญผวากันในทุกย่างก้าวที่ต้องไป ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ตาม เพราะตอนนี้แม้แต่ทีมงานเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จนสุดท้ายพวกเขาก็ต้องพยายามหนีเอาชีวิตรอด หนังจะเป็นแนว found footage อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกมึนหัว หรือไม่ค่อยชอบมุมกล้องที่หนังใช้ แต่ก็รับประกันความหลอนได้เลยว่ามันน่ากลัวสุดขั้วจริงๆ มนตรา หนังสยองขวัญฟอร์มยักษ์จากไต้หวัน ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้คือหนังที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ไต้หวันเคยสร้างมา ออกฉายครั้งแรกในปี 2022 และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบ found footage แต่ก็ไม่ได้เขย่ากันทั้งเรื่องนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแก่การดูแน่นอน โดยตัวหนังจะเล่าถึงหลีรั่วหนาน ที่ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อน เธอได้เข้าร่วมพิธีกรรมที่หมู่บ้านของชายผู้เป็นแฟน และเธอกับแฟนแล้วก็ญาติของเขาได้แอบเข้าไปในอุโมงค์ต้องห้าม ซึ่งเป็นของครอบครัวแฟนหนุ่มของเธอเอง ที่นั่นใช้ประกอบพิธีกรรมโบราณ และดูเหมือนว่าเธอจะทำผิดข้อห้ามอะไรบางอย่าง จึงได้มีคำสาปติดตัวมาด้วย ซึ่งสิ่งนั้นทำให้ญาติและแฟนหนุ่มของเธอเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตลง ประกอบกับความน่ากลัวของสิ่งลึกลับ ที่ตามเธอมาจากอุโมงค์แห่งนั้น ก็คอยเล่นงานเธออย่างไม่หยุดหย่อน จนทำให้เธอมีอาการป่วยทางจิต และต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่หลายปี และนี่คือสาเหตุที่ทำให้รั่วหนานต้องอยู่ห่างจากตัวตัวผู้ที่เป็นลูกสาวสุดที่รัก จนกระทั่งเวลาผ่านไป อาการทางจิตของรั่วหนานเริ่มจะดีขึ้น ดีมากพอจะรับลูกสาวให้ไปอยู่ด้วย และอาถรรพ์ลึกลับ จากภูตผีปีศาจที่คอยเล่นงานเธอ ก็ได้เข้ามาเล่นงานลูกสาวของเธอด้วยเช่นกัน The Conjuring 2 ภาพยนตร์ที่การันตีความหลอน โดยผู้กำกับมากฝีมืออย่างเจมส์วาน ที่ทั้งกำกับและเขียนบทเองแบบบ้าพลัง ออกฉายครั้งแรกในปีค.ศ. 2016 The Conjuring ภาค 2 เป็นภาพยนตร์เหนือธรรมชาติ ที่อิงมาจากเรื่องจริงของคู่รักนักปราบผี อย่างเอ็ดและลอเรนวอร์เรน ที่ได้นำเรื่องราวที่ทั้งสอง เคยพบเจอและบันทึกเอาไว้ จากการไปทำพิธีไล่ผีในช่วงเวลาต่างๆ โดยเหตุการณ์ Conjuring ภาค 2 นี้ สองสามีภรรยาได้เดินทางมาที่ตอนเหนือของเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อช่วยเหลือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่มีชื่อว่าเพ็กกี้ฮอสสัน ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดัง เพราะเธอต้องเลี้ยงลูกอีก4 คน ในบ้านที่เต็มไปด้วยวิญญาณ นอกจากนี้เรื่องแปลกๆก็ยังคงเกิดขึ้นกับลูกสาวคนเล็กของเธอที่มีชื่อว่าเจเน็ตที่ถูกผีชายแก่ที่เคยเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ตามรังควาน จนเมื่อเอ็ดและลอเลนพร้อมกับนักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติคนอื่นๆได้เข้ามาช่วยเหลือเพ็กกี้ฮอตสันเวลานั้นทั้งหมดก็ได้พบกับสิ่งที่น่ากลัวและดุร้ายยิ่งกว่าสิ่งไหนๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกที่เจมส์วานได้ให้ผู้ชมทั่วโลกได้พบกับผีแม่ชีหรือเดอะนันอันโด่งดัง Insidious หรือชื่อไทยว่าวิญญาณตามติดเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2553 ซึ่งผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ก็คือเจมส์วานอีกเช่นเคย เขาการันตีความหลอนจากรายได้ที่สามารถทำได้อย่างถล่มทลาย Insidious เป็นเรื่องราวของครอบครัวแลมเบิร์กหลังจากที่พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่แต่จู่ๆดอลตันผู้เป็นลูกชายก็เกิดอาการล้มป่วยและมีภาวะโคม่านอนเป็นผักไม่ยอมตื่นขึ้นมาอีกเลย แม้แต่หมอเองก็ไม่สามารถหาสาเหตุของอาการนี้ได้ อยู่ไปนานวันเข้าคนในครอบครัวก็เริ่มเจอเรื่องเหนือธรรมชาติมากขึ้น ที่เกิดขึ้นในบ้านไม่เว้นแต่ละวัน พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะทำการย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ คงเชื่อกันว่าฮวงจุ้ยไม่ดีอะไรแบบนั้นแต่นั่นก็เป็นเพียงการแก้ที่ปลายเหตุเท่านั้น เพราะตอนนี้ทั้งหมดกลับต้องเจอกับเรื่องราวสุดผวามากขึ้น สองสามีภรรยาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากเอลิสเรนเนียผู้ที่เป็นเพื่อนของแม่จอร์จ เอลิสที่เป็นคล้ายๆกับร่างทรงเพราะเธอสามารถถอดจิตได้ เธอได้ให้คำตอบกับพวกเขาว่าที่ดาวตันนั้นไม่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ที่สามารถถอดจิตได้แต่ได้ถอดจิตล่องลอยออกไปไกลเกินไปและไปหลงอยู่ในโลกมืดทำให้หาทางกลับเข้ามาในร่างไม่ได้เนื่องจากมีอะไรบางอย่างได้ขังเขาไว้ในมิตินั้น ชายผู้เป็นพ่ออย่างจอร์จจึงต้องเข้าร่วมทำพิธีกรรมเพื่อถอดจิตไปตามหาลูกชายกลับมา และนั่นคือที่ที่เขาจะต้องดำดิ่งเข้าสู่โลกมืดและได้พบเจอกับผู้ที่อยู่ในนั้น The Other หรือในชื่อไทยว่าคฤหาสน์สัมผัสผวาเป็นภาพยนตร์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของความน่ากลัวรสนิยมของบทและฝีมือการกำกับของผู้กำกับเอง รวมไปถึงเนื้อหาที่เกินจะคาดเดาได้ โดยตัวหนังจะเล่าถึงช่วงเวลาในปีค.ศ.
1945 ที่เกาะแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษ นำแสดงโดยนิโคล คิดแมนที่ได้รับบทเป็นเจ้าของคฤหาสน์โบราณ ที่มีชื่อว่าเกรซ เกรซมีสามีและลูกๆที่อยู่ด้วยกัน แต่ทว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกทำให้สามีของเธอต้องเดินทางออกไปรบ และแม้สงครามจะจบลงไปหลายปีแล้ว แต่สามีของเธอก็ยังไม่กลับมา เกรซจึงกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องคอยดูแลลูกๆอยู่เพียงลำพัง ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ลูกของเธอเกิดอาการป่วย ซึ่งเป็นโรคประหลาดที่ทำให้เด็กน้อยไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้ จึงต้องมีการประคบประหงมกันเป็นพิเศษ และในวันหนึ่งได้มีกลุ่มคนแปลกหน้า3คน เข้ามาขอสมัครเป็นคนรับใช้ โดยพวกเขาอ้างว่ามาตามประกาศรับสมัครบนหนังสือพิมพ์ เพราะเกตเองก็อยากจะมีผู้ช่วย หลังจากวันนั้นก็เริ่มมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในคฤหาสน์ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์หรือการที่ข้าวของสามารถขยับเองได้ รวมไปถึงเสียงดังแปลกๆ หรือแม้แต่ที่ลูกๆของเกรซก็ได้เห็นใครบางคนบุกเข้ามาในบ้าน เกรซจึงเชื่อว่าที่นี่ตอนนี้มีผีสิงอยู่ จึงได้ทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกๆ แต่ก็มีบางอย่างที่หักมุมสุดขั้วกำลังรอให้คุณผู้ชมได้พบเจอ หากคุณชอบคลิปนี้ อยากจะให้นำเสนอคลิปหัวข้อหนังแนวอื่นๆ อาจจะเป็นสุดยอดหนังซอมบี้ หรือหนังภัยพิบัติต่างๆ ที่สนุกและสุดที่สุดตลอดกาล ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วย ว่าคุณชอบเรื่องไหนกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ